โปรเจกต์ 8 กิจกรรมพัฒนาตนเอง 1. กิจกรรมทำบุญสาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2567 หน้าที่ช่วยเพื่อนอำนวยความสะดวก 2. กิจกรรมทำความสะอาดห้องเก็บของตึก A7 ชั้น 1 2 3 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 หน้าที่ทำความสะอาดโต๊ะหน้าขาวและเก้าอี้ 3. โครงการจิตอาสาแบ่งฝันพี่ปันน้อง วันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2567 หน้าที่เป็นพี่ประจำฐานเสริมสร้างความรู้และสามัคคีให้กับน้อง 4. กิจกรรมช่วยทำซุ้มห้องนิทรรศการดิจิทัลเพื่อการบริหารงานภาครัฐ หน้าที่ตัดกระดาษทำวงล้อของซุ้ม ทำโครงซุ้มที่ทำจากกระดาษลัง ทาสีตกแต่งซุ้ม 5. กิจกรรมนิทรรศการดิจิทัลเพื่อการบริหารงานภาครัฐ วันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2567 หน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเล่นเกม